สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม ที่ติดตามแล้วก็รับฟังรับชมนะครับ
พระสารีบุตรนั้นเลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก และกล่าววาจาแสดงความเลื่อมใสของตนให้ปรากฏอยู่เนืองๆครั้งหนึ่ง
ก็คลิปนี้ผมมี พระ ขุนแผนผงพลายกุมารนะครับผม
เมื่อพระศาสดาประทับอยู่
ซึ่งเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ระยองนะครับ
ณสวนละโมก ของปาวาริกเศรษฐี เขตเมืองนาลันทา
ก็ให้เพื่อนๆให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยนะครับ
พระสารีบุตรเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่า
ที่เข้ามารับฟังรับชมได้ร่วมกันนะครับศึกษานะครับผม
ข้าพระองค์เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก
เอามาลงเพื่อเป็นการศึกษานะครับซึ่ง
แน่ใจว่า ทั้งในอดีต
ตัวผมเองก็ต้องบอกตรงๆว่า
อนาคต และปัจจุบัน ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์อื่นใดจะมีความรู้ยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค
ไม่ค่อยจะมี ความรู้ เกี่ยวกับ
ในทางพระสัมโพธิญาณ
พระเครื่องของหลวงปู่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ผมมีความศรัทธานะครับผม ก็แต่ก่อนเนี่ยนะครับ
ดูก่อนสารีบุตร
พระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจว่า
พระศาสดาตรัส เธอรู้ไหมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต
ศึกษา
และในอนาคตที่มีศีลอย่างนี้
ตอนที่ผมศึกษาพระเครื่องใหม่ๆนะครับ
มีธรรมอย่างนี้ มีพระปัญญาอย่างนี้
ผมก็ศึกษาตามหนังสือที่
มีวิหารธรรมอย่างนี้ มีความหลุดพ้นอย่างนี้
ครูบาอาจารย์ท่านลงไว้นะครับผม
เธอจึงกล้ากล่าวอาสภิวาจาเป็นคำสาป
ก็ได้เห็น
บรรลือสีหนาทต่อหน้าเราตถาคตอย่างนี้
ค่านิยมนะครับคือราคานี่สูงมากนะครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ
ไม่เลยพระเจ้าข้า พระสารีบุตรทูลตอบ
ในตอนนั้นผมก
ข้าพระองค์ไม่ทราบถึงวิหารธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
็ ถอดใจนะครับผมคือมัน
ทั้งในอดีต
ของเก๊เยอะอะครับนะครับพูดกันง่ายๆก็ของเก๊เยอะ
และในอนาคตเลย ได้เถิดสารีบุตร
หลังๆมานี่ผมก็เลยไม่ค่อย
แต่เราผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในปัจจุบันนี้
จะสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่อยู่ดีๆก็มี คนเอามาให้มั่ง
พอรู้อยู่ว่า
แล้วก็
มีศีลอย่างนี้
เริ่มสนใจนะครับเพราะว่า
มีธรรมอย่างนี้ มีปัญญาอย่างนี้ มีวิหารธรรมอย่างนี้
เห็น ก็มีหลายกลุ่มหลายอาจารย์บอกว่ามีสร้างปี
มีความหลุดพ้นอย่างนี้ ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า
15 มั่ง 14แล้วก็หลังปี
ดูก่อนสารีบุตร
15 นะครับผมก็มีสร้างหลายๆพิมพ์ด้วยกัน
เมื่อเธอไม่มีเจโตปริยญาณ ในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะครับมากมาย นะครับบางกลุ่ม
ทั้งในอดีต อนาคต
แล้วก็หลาย
และปัจจุบันนี้แล้ว ไฉนเล่า
อาจารย์หลายคนก็บอกว่ามีสร้างแค่ปี 17นะครับผม
เธอจึงกล้าเปล่งอสภิวาจาบรรลือสีหนาทต่อหน้าเราว่า
ก็แล้วแต่นะครับ
ไม่มีใครมีความรู้ยิ่งไปกว่าเราในทางพระสัมโพธิญาณ
ส่วนตัวผมก็ ไม่ได้มาโจมตีใครนะครับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่
ข้าแต่พระธรรมราชา แม้ข้าพระองค์จะไม่มีญาณหยั่ง
เท่าที่ดูนะครับ ผมก็ไม่เคยศึกษาพระเนื้อหาพระปี 17 นะครับ
ถึงวิหารธรรมเป็นต้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริง
เพราะผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่า
แต่ข้าพระองค์ก็พอทราบอาการที่เป็นแนวของตนได้
มีมูลค่าที่แพงนะครับ ไม่สามารถที่จะ
พอเปรียบเทียบได้
หาพระปี 17 มา
เปรียบเหมือน
ศึกษาได้นะครับผม
นครที่มีป้อมปราการแน่นหนา
ซึ่ง
มีกำแพงและควนธงมั่นคง
มีเพื่อนให้พระผมมา
มีประตูเพียงประตูเดียว
นะครับผม พระขุนแผนนะครับผมผงพายนะครับ
คนยามผู้เฝ้าประตูพระนครนั้นเป็นคนฉลาด
ซึ่งผมเห็นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับแต่ว่า
คอยห้ามคนที่ควรห้าม
ให้ครูบาอาจารย์เพื่อนๆหลายท่านดูเขาก็บอกว่าปี 14 15มั่งนะครับ
อนุญาตให้เข้าไปเฉพาะคนที่ควรอนุญาต เขาเที่ยวตรวจดูตามแนวกำแพงรอบๆเมือง
คือสร้างหลังปี 15 นะครับ
ไม่เห็นกำแพงแม้เพียงขอบเดียวรอดได้
สร้างก่อนปี 15 นะครับ หรือไม่ก็เป็นปี 15 นะครับ
จึงคิดว่าสัตว์ที่มีร่างใหญ่จะเข้า ออกเมืองนี้
ผมเห็นแล้วผมก็เกิดความศรัทธา
จะต้องเข้าออกทางประตูนี้เท่านั้นฉันใด
ชอบ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบว่า
ข้าพระองค์ก็ฉันนั้น พอทราบอาการก็เป็นแนวทางได้
ราคานะครับเรื่องราคาจะสูงจะต่ำนะครับ
คือข้าพระองค์คิดว่า
แต่ผมเห็นแล้วเกิดความชื่นชอบนะครับ
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมาแล้วในอดีต
หลงไหลมีมนต์เสน่ห์สำหรับพระเครื่อง
และที่จักพึงอุบัติขึ้นในอนาคต
ที่ผมได้มาที่เพื่อนให้มานะครับ
ล้วนแต่ละนิวรณ์ห้า
ผมก็เริ่มศึกษา
อันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งใจ
เริ่มหันมาศึกษาอีกครั้งนะครับกับ
อ่อนกำลังปัญญา
พระเครื่อง
ล้วนมีพระมนัสตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่
ของหลวงปู่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ถอดใจแล้วผมไม่ศึกษาผมไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่า
เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ด ได้ตามเป็นจริง จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
มีพระเก๊เนี่ยออกมามากมายและราคาค่อนข้างสูง
แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้
แต่พอมาเห็นพระ องค์หนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่องค์นี้นะครับผม
ก็ทรงละนิวรณ์ห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งใจ
นะครับอีกองค์หนึ่ง
อ่อนกำลังปัญญา
ผมก็เกิดความชื่นชมชื่นชอบนะครับหลงไหล
มีพระมนัสตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่
เห็น เนื้อหนึกนุ่ม
เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ด
มวลสาร
ได้ตามเป็นจริง
ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับ
จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ก็เกิด ความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมซึ่งเอาไปให้หลายๆท่านดูเขาก็บอกว่าเป็น ปี14มั่ง15มั่งนะครับก็คือสร้างก่อนปี15นะครับผมหรือไม่ก็เป็นปี15นะครับ
พระองค์ผู้เจริญ
หลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มศึกษา
พระสารีบุตรกราบทูลต่อไป
แล้วก็ได้มาได้พระองค์นี้นะครับผมเห็นว่า
คราวใดที่ข้าพระองค์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค
มีเนื้อหามวลสารนะครับผมที่น่าศึกษานะครับเพราะว่ามีบางจุดที่เป็น
เพื่อฟังธรรม เวลานั้นพระองค์ทรงแสดงธรรมอย่างยอดเยี่ยมประณีตยิ่งนัก
เนื้อเปิดนะครับให้เห็นเนื้อใน
ทั้งฝ่ายกุศลอกุศล
องค์นี้สีชมพูนะครับเนื้อออกสีชมพูนะครับผม
พร้อมทั้งอุปมาอุปไมยอันไพเราะยิ่ง
นะครับแล้วก็
พระองค์ทรงแสดงธรรมพร้อมอุปมาอย่างใด
อันนี้ก็คือกล่องเดิมนะครับเนี่ยครับเป็นสีเนี่ยไม่ใช่สีแดงนะครับแต่กล่องเดิม
ข้าพระองค์ก็สามารถรู้ตามเข้าใจได้
ก็คือสีเดิมๆก็คือสีข้างในเป็นสีแดงนะครับ
ซึ่งธรรมนั้น ได้ถึงความสำเร็จธรรมบางส่วน
แต่การเวลาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่
หรือเข้าถึงธรรมบางส่วนในธรรมทั้งหลายแล้ว
เป็นสีออกเนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นนะครับ
จึงเลื่อมใสในพระองค์ยิ่งนักว่า
สีออกสีเลือดหมูเนี่ยนะครับ
พระผู้มีพระภาคตรัสรู้เองโดยชอบแน่แล้ว พระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว
นี่ด้านหลังนะครับผม
พระสงฆ์สาวกของพระองค์เป็นผู้ปฏิบัติชอบแล้ว
นะครับ นี่คือด้านหลัง พระองค์นี้เนื้อหลุดเนื้อกร่อนแล้วก็ค่อนข้างเนื้อฟูนะครับเนื้อฟู
ต่อจากนั้น สารีบุตรได้สรรเสริญพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้ว
นะครับเนื้อฟูออกฟูฟูนะครับ
อันทำให้ท่านเลื่อมใสอื่นๆอีกเป็นอันมาก
แล้วก็ข้างหลังเป็นพระปิดตา
ในที่สุด
นะครับ
พระสารีบุตรได้กราบทูลว่า
ก็ทุกท่านก็ลอง
ข้าแต่พระจอมมุนี
ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ
สิ่งใดที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาปรารภความเพียร
ตามมุมมองของท่านเนี่ยนะครับผม
มีความเพียรมั่นคง จะพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงกำลังความเพียรและความบากบั่นของตน
ท่านคิดว่าพระองค์นี้น่าจะสร้างในยุคใดปีใดแล้วก็เนื้อหาแบบนี้
สิ่งนั้นองค์พระผู้มีพระภาคได้บรรลุเต็มที่แล้ว
ท่านคิดว่า น่าจะเป็นพระแท้หรือเปล่านะครับผม
อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาค
ซึ่งตัวผมเองก็บอกไปแล้วนะครับว่า
ไม่ทรงหมกมุ่นผูกพันในกามสุขอันเป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน
ไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ว่า
เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ
พระแท
ไม่เป็นประโยชน์แท้จริง
้ ปี
พระองค์ไม่ประกอบตนด้วยอัตตกิลมถานุโยค
สร้างที่สร้างก่อนปี 15เนี่ยนะครับ
การทำตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์
มีเนื้อหามวลสารอย่างไรแต่ที่ผม
สิ่งนั้น ทำให้เป็นทุกข์เปล่าๆไม่ประเสริฐเลย
เอามาให้ชมองค์นี้ก็เพื่อเป็นการศึกษาและ
พระผู้มีพระภาค
ส่วนตัวก็
เมื่อจำนงหวังอยู่
ชอบพระองค์นี้นะครับ
ย่อมได้ฌานสี่โดยไม่ยาก
มีความชื่นชมชื่นชอบในพระองค์นี้
อยู่สบายในปัจจุบันได้ตามพระประสงค์
นะครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ
ข้าแต่พระจอมมุนี ถ้ามีใครถามข้าพระองค์ว่า
ก็จะมีออกที่เรียกว่าเป็นฟูๆเป็นขุย
สมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งในอดีตและอนาคต
นะครับผม นะครับ
ที่มีความรู้ยิ่งยิ่งกว่าพระองค์มีอยู่หรือไม่
เป็นสีออกสีเขียวๆนะครับ
ข้าพระองค์ก็จะตอบว่า
ในจุดนี้นะครับ
ไม่มีเลย
ด้านหลังปิดตาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรอ
ถ้าเขาถามว่า ในปัจจุบันเล่ามีไหม
ยขูดขีดนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเห็นเนื้อในนะครับผม
ข้าพระองค์ก็จะตอบว่า ไม่มี ถ้าเขาถามว่า
นะครับด้านหลังเป็นพระปิดตา
สมณะหรือพราหมณ์ในอดีตและอนาคต
นะครับ
ผู้มีความรู้เท่าพระผู้มีพระภาค
ในส่วนตรงนี้นะครับเนื้อได้หลุดออกไปแล้วก็
ในสัมโพธิญาณมีอยู่หรือไม่
จะออกฟูๆนะครับผมเนื้อข้างในออกฟูๆนะครับยุ่ยๆฟูๆนะครับ
ข้าพระองค์ก็จะพึงตอบว่า มีอยู่
แล้วก็ตรงนี้นะครับที่อยากให้ดูก็คือ
ถ้าเขาถามว่า ในปัจจุบันเล่ามีไหม
ตรงนี้ก็จะ
ข้าพระองค์จะตอบว่า
น่าจะเป็นมวลสารชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ
ไม่มี ถ้าเขาถามว่า เหตุไรท่านสารีบุตรจึงตอบรับบางอย่างปฏิเสธบางอย่าง
หรือ ก็ไม่แน่นะครับมันออกลักษณะคล้ายๆกระดูกนะครับ
ข้าพระองค์จึงตอบเขาว่า
คล้ายๆเม็ดพระธาตุคล้ายๆกระดูกนะครับ
ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์
หรือจะเป็นข้าวสุกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
ผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมกันศึกษา
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในอดีตและอนาคต
ท่านใดนะครับ แตกฉาน
เป็นผู้มีความรู้เสมอกับพระองค์ในสัมโพธิญาณ
ในเรื่องของ เนื้อหามวลสาร ของ
แต่ข้อที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์จะเสด็จอุบัติขึ้นพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกันนั้นเป็นไปไม่ได้
พระเครื่อง หรือว่า พระขุนแผนหลวงปู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านที่กำลังศึกษาอยู่ได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง ซึ่งหลายๆท่านคิดว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระสร้างก่อน เป็นพระปี 15นะครับ นะครับท่านใดที่ มีความรู้ก็สามารถแสดงความคิดเห็น
ข้าแต่พระตถาคตเจ้า เมื่อเขาถามอย่างนี้
เพื่อเป็นแนวทางให้กับ
ข้าพระองค์ตอบอย่างนี้
ท่านที่เข้ามาศึกษาได้นะครับผม
จะถือว่ากล่าวตามพระพุทธพจน์หรือไม่
เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ที่ให้ดูนะครับ
ชื่อว่ากล่าวแก้ถูกต้องเหมาะสมแลหรือ ข้าพระองค์ไม่พึงเป็นผู้ควรติเตียนแลหรือ
นั่นนะครับ เนื้อจะฟูนะครับผม
พระธรรมราชาตรัสว่า
ฟูๆนะครับยุ่ยๆนะครับเนื้อข้างในที่หลุดออกไปนะครับ
ถูกแล้วสารีบุตร ถูกแล้ว เธอกล่าวแก้ชอบแก่คำถามแล้ว
ก็จะมีคราบเนี่ยนะคราบสีเขียวๆนะครับ
เมื่อพระศาสดาตรัสดังนั้น
คราบ
พระอุทายีที่นั่งอยู่ที่นั่นด้วย
คล้ายๆคราบปลา คราบกรุนะครับผม
ได้กราบทูลด้วยว่า อัศจรรย์นักพระเจ้าข้า ไม่เคยมีมาไม่มีขึ้นแล้ว
นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ท่านใดมีความรู้ก็
คือข้อที่ความมักน้อยความสันโดษ
สามารถแสดงความคิดเห็น
ความขัดเกลา
เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านที่เข้ามาศึกษาได้นะครับผม
มีอยู่แก่พระผู้มีพระภาค ผู้มีฤทธิ์มาก
ซึ่งตัวผมก็
มีอานุภาพมากถึงปานนี้
คิดว่าพระองค์นี้นะครับ พระขุนแผนองค์นี้นะครับ
แต่เมื่อทรงแสดงพระองค์ให้ปรากฏ พระองค์ผู้เจริญ
มีเนื้อหาสาระนะครับ
ถ้าพวกเดรัจฉีปริพาชก
ที่จะ
ได้เห็นธรรมอย่างนี้ในตน
พอให้ทุกท่านเนี่ยได้ศึกษานะครับ
แม้สักข้อหนึ่ง พวกเขาจะต้องยกธงเที่ยวประกาศให้คนทั้งหลายรู้เป็นแน่แท้
ก็เลยอยากจะนำมาให้ทุกท่านร่วมกันศึกษานะครับผม
พระทศพล
ในด้านหลังนะครับ
ทรงรับถ้อยคำของพระอุทายีนั้นว่าเป็นความจริง และตรัสกับพระสารีบุตรอีกว่า
โดยรวมส่วนตัวผมก็คิดว่าสวยงามนะครับ
สารีบุตร ด้วยเหตุนี้เธอพึงกล่าวธรรมปริยายนี้เนืองๆแก่ภิกษุ
แล้วแต่ เพื่อนๆหรืออาจารย์ท่านใดจะ
ภิกษุณี
เห็นต่างนะครับ
อุบาสก
ผมก็ไม่ว่านะครับ
อุบาสิกา เพราะว่า
เพราะว่า
คนบางพวกอาจมีความสงสัยเคลือบแคลงในตถาคตอยู่
ในประวัติที่ผมเคยฟังมานะครับหลวงปู่บอกว่า
เมื่อได้ฟังธรรมปริยาย นี้แล้วจักละความสงสัยเคลือบแคลงนั้นเสียได้
ชอบหรือศรัทธาพระหลวงปู่หรือศรัทธาที่ตัวหลวงปู่
ธรรมปริยายนี้
นะครับ คนที่บูชาก็คิดเอานะครับ
ชื่อสัมปสาทนียะ เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส
คนที่ศรัทธาในองค์หลวงในตัวหลวงปู่นะครับ
เพราะพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา
หลวงปู่บอกว่า
ได้ประกาศความเลื่อมใสของตนเฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค
ศรัทธาพระหรือศรัทธาในตัวหลวงปู่นะครับ ถ้าศรัทธาในตัวหลวงปู่แค่คิดถึงหลวงปู่นะครับ บารมีหลวงปู่ก็จะ มาช่วยมาเกื้อหนุน บันดาล ให้คนที่ศรัทธาเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ตามที่ จิต ระลึกถึงหลวงปู่เนี่ยนะครับ จะให้หลวงปู่ เมตตาช่วยอะไรก็ตั้งจิตปรารถนาได้นะครับ ก็มีหลายๆท่านกล่าวมาเช่นนั้นนะครับผม
อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระตถาคตเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์
โดยที่ พระองค์นั้นจะเป็นพระปลอมหรือพระแท้ของหลวงปู่หลวงปู่ก็
ปาฏิหาริย์ที่ทรงแสดงเป็นคู่คู่ เช่นท่อน้ำไหลออกจากพระหัตถ์ข้างซ้าย
ขอให้ น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ไว้นะครับผม
ท่อไฟไหลออกจากพระหัตถ์ข้างขวาเป็นต้น
บารมีของหลวงปู่ก็จะช่วยนะครับ
แล้วเสด็จจำพรรษาณดาวดึงส์พิภพ โปรดพระพุทธมารดา ในวันออกพรรษา
นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะ
เสด็จลงจากเทวโลกณสัมปัสสะนคร เมืองที่พระ
ให้ทุกท่าน
เสนาบดีสารีบุตรอยู่ในเวลานั้น
ที่เข้ามารับฟังรับชมเนี่ย ได้ร่วมกัน
ขณะที่พระศาสดาหยุดประทับอยู่ที่ประตูเมืองสังกัสสะนั่นเอง
วิเคราะห์นะครับผม วิเคราะห์นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ
พระสารีบุตรมาถวายบังคมพระจอมมุนี
ก็เพื่อให้ท่านที่ มีความรู้นะครับเรื่องเนื้อหามวลสารได้เห็น
ได้เห็นพระพุทธสิริ ความสง่างามของพระพุทธองค์
นะครับแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ชี้แนะ
อันตนไม่เคยเห็นมาก่อน จึงประกาศความเบิกบานพอใจขึ้นว่า
กันมาได้นะครับผม นะครับ
พระศาสดาผู้มีพระวาจาไพเราะ
ก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับผมใน
ทรงเป็นอาจารย์ของคณะเสด็จมาจากเทวโลกอย่างนี้
พระ ที่เนื้อเนี่ยนะครับได้เปิดนะครับผมได้เห็นเนื้อใน
ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย
แล้วก็ให้ซูมให้ได้ศึกษาแล้วก็ถ่าย
ดังนี้แล้ว กราบทูลพระศาสดาว่า
มาในลักษณะเนี้ย ผมก็หาดูหลายๆคลิปก็ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็ให้ดู
พระเจ้าข้า วันนี้เทวดาและมนุษย์ ต่างกระยิมยินดีต่อพุทธภาวะ
โดยรวม ของ
ปรารถนาเป็นอย่างพระองค์เหลือเกิน
พระองค์นั้นๆนะครับโดยรวมนะครับ ภาพโดยรวมก็ไม่ได้มี
พระจอมมุนีตรัสว่า สารีบุตรเอ๋ย
อาจารย์ท่านใดส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาซูมให้ดูหรือโดยเฉพาะเนื้อหลุดนะครับ
ธรรมดาว่า พระพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยคุณเห็นป่านนี้
พระองค์นี้เนื้อข้างในเนี่ยจะมี
ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เรียกว่ามวลสารที่เป็นเม็ดขาวๆนะครับผม
สัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นปราชญ์
นะครับเป็นเม็ดขาวๆนะครับ
ขวนขวายในฌาน
เนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นเม็ดสีขาวๆ
ยินดีในพระนิพพานอันเป็นธรรมที่ออกจากกาย
ผสมอยู่นะครับ เป็นเม็ดขาวๆนะครับมวลสาร
สงบระงับ เยือกเย็นเต็มที่
ออกเป็นผงสีขาวนะครับเป็นเกล็ด
เทวดาและมนุษย์ย่อมกระยิมยินดีต่อพระพุทธเจ้าเช่นนั้น
เป็นผง นะครับ
ท่ามกลางยมกปาฏิหาริย์สมาคมอันยิ่งใหญ่นี้
เนี่ยนะฮะเป็นผงสีขาวถ้ามองดีๆจะเห็นนะครับ
ความเป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง
ภาพจะเบลอหน่อยแต่ว่าจะเห็นเป็นผงสีขาวนะครับผม
สุขุมลุ่มลึก ของพระสารีบุตร ได้ปรากฏแล้วแก่ชุมนุมบริษัททั้งปวง
ฮะ
ทั้งเทวดาและมนุษย์
ส่วนตรงนี้ที่เคยบอกว่า
เพราะในสมาคมนี้ได้มีการถามและตอบปัญหากันมาก
คล้ายๆกระดูกนะครับคล้ายๆเม็ดพระธาตุแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น
พระศาสดาได้ตรัสถามปัญหาหลายหลาก
มวลสารชนิดใดนะครับเป็นก้อนๆเลยนะครับ
ประกาศความรู้ทั่วถึงธรรม
ซึ่งผมสังเกตเห็นหลายจุดในพระหลายองค์
แห่งสาวกของพระองค์เป็นลำดับชั้น
ของหลวงปู่นะครับผม
พวกปุถุชนไม่อาจแก้ปัญหาอันเป็นวิสัยของพพระโสดาบันได้
นะครับ เห็น เห็นอยู่หลายจุดเลยนะครับเห็นอยู่หลายองค์นะครับเป็นเม็ดสีขาวๆขุ่นๆนะครับผมคล้ายๆกระดูกก็มีนะครับ
แม้พระโสดาบัน ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระสกทาคามี พระสกทาคามีไม่อาจแก้ปัญหา
ชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างนะครับ
ในวิสัยของพระอนาคามี
อันนั้นด้านข้างนะครับผม
พระอนาคามีไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระอรหันต์
บ่งบอกถึงความเก่า นะครับเก่าทำหรือเก่าตามธรรมชาติทุกท่านก็ลอง
แม้พระอรหันต์ธรรมดา ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระมหาโมคคัลลานะได้
ศึกษาดูเนี่ยนะครับจะเป็นขุยๆนะครับผม
พระมหาโมคคัลลานะ
ซึ่งเหมือนกับผุด
ก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตร
ออกมาจากข้างในเลยนะครับ
แม้พระสารีบุตรก็ไม่อาจแก้ปัญหาในวิสัยของพระพุทธเจ้าเช่นกัน
นะด้านล่างนะครับผม เหนือเปิดนะครับก็จะเป็นยุ่ยๆนะครับ ก็มีคราบขุยๆคล้ายๆคราบของคราบกุนะครับฟูๆยุ่ยๆนะครับ
พระศาสดาทอดพระเนตรทิศทั้งปวง
เปื่อยยุ่ยนะครับ เนื้อไม่แน่นไม่แข็งกระด้างนะครับดูหนึกนุ่มมีเสน่ห์นะครับสำหรับ
สถานที่ทั้งปวง มีเนินเป็นอันเดียวกัน คือมองดูเป็นพืชเดียวกัน
ผมก็ มองประมาณนั้นนะครับผมตามความเข้าใจก็ชอบนะครับผมถึงจะเก๊จะปลอม
ถามล้อมด้วยฝูงชน ผู้มาเฝ้า ทรงถามปัญหาสุดท้ายในวิสัยแห่งพระพุทธเจ้า
จะแท้จะอะไรก็ช่างแล้วแต่มุมมองนะครับ
ทรงดำริว่า สารีบุตรมีปัญญามากก็จริง
ศรัทธาเป็นที่ตั้งนะครับ
แต่ไม่อาจตอบปัญหาอันเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า
เพราะว่าเราไม่ได้เอามา เพื่อการค้าขายนะครับเอามาเพื่ออาราธนา
ถ้าเราไม่ให้ใน ถ้าให้ใน สารีบุตรจะตอบได้
ในการบูชารำลึกถึงคุณของหลวงปู่เนี่ยนะครับผม
จึงทรงประทานใน พอได้ในเท่านั้น พระธรรมเสนาบดีก็สามารถแทงทะลุปัญหาเป็นร้อยในพันใน
นะครับ ก็ลองดูนะครับผมทุกๆท่านนะครับ
ผู้อื่นนอกจากพระศาสดาแล้ว ไม่มีใครมีปัญญาเสมอเหมือน
ชี้แนะคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม
พระธรรมเสนาบดี จนได้รับยกย่องจากพระทศพลว่า เป็นพระสาวกผู้เลิศทางปัญญา หาอะไรเปรียบได้ยาก หยาดฝนในท้องฟ้าก็น้อยไป เม็ดทรายในมหาสมุทรก็น้อยไป
เนี่ยนะครับถ้าดูดีๆนะครับมุมนี้เลยนะครับ
แผ่นดินว่ากว้างใหญ่ ก็ยังไม่เท่าปัญญาของพระสารีบุตร
เนี่ยนะครับสีขาวนะครับผม
ท่านเป็นผู้มีปัญญาเกินเปรียบ
สีขาวนะครับเป็นผงสีขาวนะครับด้านล่างเนี่ยตรงที่เนื้อหลุดนะครับ
ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาเห็นปานนี้
เป็นผงสีขาวหลายจุดเลยนะครับผสมอยู่นะครับเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นผงสีขาวนะครับผม
เมื่อพระศาสดายังไม่ประทานใน ก็ไม่อาจวิสัชนาปัญหาในพุทธวิสัยได้
นะครับ
ดูเถิด
ผสมอยู่
พระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากเพียงใด
เป็นผงสีขาวนะครับเป็นดวงๆนะครับแต่เป็นผงสีขาวนะครับ
เพราะทรงสั่งสมพระปัญญาบารมีมาเป็นเวลานานสุดจะคณนาได้
ส่วน เนี่ยนะครับตรงเม็ดตรงบัวเนี่ยนะครับก็จะเป็น
ภิกษุทั้งหลายชมเชยพระสารีบุตรว่า
คล้ายๆเนี่ยขุ่นขาวขุ่นเนี่ยเหมือนกับการ
คนทั้งหมดที่มาประชุมกัน ไม่อาจแก้ปัญหาใดได้
คราบหรือว่าเป็น
พระสารีบุตรผู้เดียวเท่านั้นแก้ปัญหานั้นได้
เนี่ยผุดขึ้นมาจากข้างในเนื้อนะครับ
พระศาสดาตรัสว่า
เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นคราบนะครับ
เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น มีความยุ่งยากเกิดขึ้น คนผู้ไร้ปัญญามาประชุมกัน
เป็นเหมือนเนื้องอก
แม้มากเป็นจำนวนพัน
หรือยังไงเนี่ยนะครับ
ใคร่ครวญอยู่ตั้ง100 ปี
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ดูแล้ว
บุคคลผู้มีปัญญา รู้สักเพียงภาษิตเพียงคนเดียวเท่านั้นประเสริฐกว่า
มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ท่านใดมีความรู้ก็ชี้แนะกันมาได้นะครับ
เพราะสามารถเปลื้องคนเป็นอันมากออกจากทุกข์ได้
เพื่อเป็นแนวทางนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ บารมีหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกเทพเจ้า วัดละหารไร่ระยองเนี่ยนะครับ
พระธรรมราชาตรัสต่อไปว่า
ขอได้โปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มภัยขอให้ทุกๆท่านลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่เนี่ยนะครับ
ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรสามารถแก้ปัญหาที่มหาชนไม่อาจแก้ได้
และที่เข้ามาชมในคลิปนะครับ
ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่
ไม่ว่าท่านใดจะเห็นต่างยังไงก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
แม้ในกาลก่อน ก็เคยแก้มาแล้วเหมือนกัน
บารมีหลวงปู่คุ้มครองนะครับเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะครับผม
ดังนี้แล้ว ตรัสเล่าเรื่องปัญญาในอดีตของพระสารีบุตรดังต่อไปนี้
สวัสดีครับ
ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้สละทรัพย์สมบัติออกบรรพชาเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรจนได้อภิญญาและสมาบัติ อาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศ มีฤาษีเป็นบริวารจำนวนมาก ต่อมาหัวหน้าศิษย์ของพระโพธิสัตว์นั้นออกจากป่าเข้าไปในเมืองเพื่อลิ้มรสเปรี้ยวเค็มบ้าง ได้พาหมู่ฤาษีครึ่งหนึ่งไปด้วย เมื่อหัวหน้าศิษย์จากไปแล้วไม่นานก็ถึงการที่ฤาษีโพธิสัตว์จะมรณภาพ พวกศิษย์พากันห้อมล้อมถามอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ได้บรรลุคุณวิเศษอะไรบ้าง ท่านอาจารย์ตอบว่า ไม่มีอะไรเลยสักหน่อยหนึ่ง นัตถิกินจิ ดังนี้แล้วมรณภาพไปเกิดในพรหมโลกชั้นอภัสรา ศิษย์ทั้งหลายสำคัญหมายว่าอาจารย์มิได้บรรลุอะไร จึงมิได้ทำสักการะในการฌาปนกิจศพ ได้แต่ชวนกันเศร้าโศกคร่ำครวญเมื่อหัวหน้าศิษย์กลับมา ไม่เห็นอาจารย์จึงถาม ทราบความว่า อาจารย์สิ้นชีวิตเสียแล้ว ถามศิษย์ร่วมสำนักว่าก่อนตายท่านทั้งหลายได้ถามถึงคุณวิเศษที่อาจารย์ได้บรรลุหรือไม่ ได้ฟังศิษย์ร่วมสำนักเล่าถึงคำพูดของอาจารย์แล้ว ก็เข้าใจความหมายว่า อาจารย์ได้บรรลุอากินจัญญายตนะฌาน เป็นฌานลำดับที่7จึงบอกศิษย์ร่วมสำนักของตน แต่คนอื่นๆหาเชื่อไม่ พระโพธิสัตว์ทราบเรื่องนี้จึงลงจากพรหมโลกด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่แสดงตนให้ปรากฏ สรรเสริญคุณของหัวหน้าดาบสว่า คนอื่นจำนวนพันหาปัญญามิได้ พากันคร่ำครวญอยู่ แต่ผู้มีปัญญาเพียงผู้เดียวรู้ความหมายแห่งคำสุภาษิต เป็นผู้ประเสริฐกว่าคนอื่นนับจำนวนพันนั้น พระศาสดาตรัสว่า หัวหน้าศิษย์